ต่อจากนี้ไปขอเชิญพบกับรายการประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นรายการนี้ออกอากาศเป็นประจำทุกวันอังคารและวันพฤหัสบดีตั้งแต่เวลา 6:30 น.ถึง 7 น.ทาง FM 103 MHz แห่งนี้ผลิตรายการโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นดำเนินรายการโดยรองศาสตราจารย์ดร.ธีระฤทธิรอด
สวัสดีครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมนะครับรายการประตูมขสู่ชุมชนกลับมาพบกับท่านผู้ฟังอีกในเช้าวันนี้นะครับเช้าวันนี้เรา พบกับรายการซึ่งดำเนินการผลิตโดยศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ เราพร้อมที่จะนำความรู้และก็เทคโนโลยีสู่พี่น้องประชาชนนะครับในวันนี้เราอยู่ในบรรยากาศของช่วงฤดูฝนนะครับซึ่งหลายแห่งแม้แต่ขอนแก่นซึ่ง อยู่ใกล้ๆเราก็มีโอกาสที่จะน้ำท่วมขังนะครับแล้วก็เกิด โรคได้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีเรื่องที่ต้องคุยกับท่านวิทยากรในวันนี้คือท่านเภสัชกรหญิงผันสุ
ค่ะ
ชุมวรถายีนะครับซึ่งเป็นเภสัชกรประจำงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์ก่อนอื่นเรามาสวัสดีท่าน วิทยากรกันก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ อาจารย์ผันสุครับวันนี้เรา คุยกันเรื่องยาและโรคของภาวะน้ำท่วมขังและน้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
โรคที่มากับ ภาวะ ฝนตกมากๆหรือฝนตกชุกแล้วก็น้ำท่วมมีโรคอะไรที่พบบ่อยๆครับอาจารย์ครับ
ค่ะก็จะมีโรคเกี่ยวกับอุจจาระร่วงนะคะเพราะว่าน้ำดื่มอาจจะไม่สะอาดแล้วก็มีการปะปนของเชื้อโรคมาในอาหารนะคะโรคน้ำกัดเท้าโรคเชื้อรานะคะโรคเชื้อราตามร่มผ้าต่างๆหรือว่าเชื้อราที่เกิดจากการ ย่ำน้ำนะคะ โรคฉี่หนูหรือว่าเลปโตสไปโรซิสนะคะซึ่งเราพบได้บ่อยมากเลยนะคะใน ฤดูฝนนะคะก็ต้องมีการเตรียมยามีการ รณรงค์ต่างๆนะคะแล้วก็โรค ไข้เลือดออกนะคะก็มีแหล่งน้ำขังเยอะนะคะแล้วก็โรคตาแดงค่ะอาจารย์
ครับก็อย่างที่ท่านวิทยากรพูดไปนะครับต่างๆเหล่านี้เท่าที่ผมรู้ก็คือ มีอันตรายบางอย่างเนี่ยถึงชีวิตเลยเช่นฉี่หนูหรือว่า เกี่ยวกับอะไรอีกนะครับที่
โรคอุจจาระร่วงนะคะเนี่ยถ้ากรณีในเด็กเนี่ยหรือในผู้ใหญ่สูงอายุซึ่งอาจจะมีโรคร่วมอยู่แล้วโรคประจำตัวของเขาอยู่แล้วเนี่ยการมีภาวะที่ถ่ายบ่อยๆเนี่ยทำให้เสียแร่ธาตุก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะคะค่ะ
นะครับ ครับเกินขนาดนะครับ
ค่ะ
นั่นครับเรามาที่โรคแรกก่อนไหมครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นยังไงบ้างครับการทั้งลักษณะอาการตลอดจน การดูแลป้องกันรักษาครับ
ค่ะอย่างเรื่องโรคของอุจจาระร่วงนะคะในช่วงที่เกิดหน้าน้ำท่วมหรือว่าฝนตกบ่อยๆเนี่ย น้ำดื่มหรืออาหารเนี่ยเราต้องค่อนข้างแน่ใจว่าเป็นน้ำที่มีการอย่างน้อยนี่คือปิดฝาสนิทนะคะและเป็นน้ำที่ ผ่านการฆ่าเชื้ออย่างแนะนำเลยว่าถ้ามีโอกาสต้มได้ให้ต้มก่อนนะคะ
เพราะว่ามันมีโอกาสปนเปื้อนสูง
จะเป็น ถูกต้องค่ะบางทีเป็นน้ำที่ขนส่งมาแล้วเนี่ยแต่ว่าเป็นภาวะช่วงน้ำท่วมอาจจะมีแหล่งไม่ว่าจะเป็นแหล่งน้ำเองอาจจะไม่สะอาดด้วยก็ได้
อ๋อตั้งแต่วัดน้ำที่เป็นวัตถุดิบในการผลิตมา
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้ต้มก่อนให้ผ่านความร้อนก่อนนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะเรื่องน้ำดื่มนะคะแล้วก็เมื่อเวลาหากเกิดอาการท้องเสียไปแล้วเนี่ย ประเด็นหลักเลยของเรื่องท้องเสียเนี่ย ถ้าไม่มีไข้ไม่ได้ถ่ายเป็นมูกเลือดเนี่ยนะคะก็คนไข้ไม่จำเป็นต้องทานยาฆ่าเชื้อนะคะโดย 60-70% เราพบว่าไม่จำเป็นที่จะต้องได้ยาปฏิชีวนะนะคะ
อืม
เราสามารถที่จะให้คนไข้ถ่ายแล้วก็สังเกตอาการดูไม่ให้อ่อนเพลียโดยการชดเชยด้วยน้ำเกลือแร่ อาจจะซื้อมาจากร้านยาหรือรับมาจากสถานีอนามัยต่างๆมาชงดื่มหรือว่าอาจจะทำเองก็ได้นะคะ
ครับเพราะฉะนั้นน้ำเป็นถึงแม้จะน้ำท่วมน้ำมีเยอะแต่น้ำนั้นเป็นน้ำที่ค่อนข้างที่จะไม่มีคุณภาพหรือ
ค่ะ
มีโอกาสติดเชื้อสูงมากนะเพราะว่า ส้วมหรืออะไรต่างๆก็อาจจะมีคนที่น้ำหมดทางแล้วเนี่ยก็อาจจะปล่อยมาตามน้ำท่วมนั้นก็ได้เพราะฉะนั้นก็ขอให้ท่านพี่น้องประชาชนระมัดระวังนะครับทีนี้กรณีที่อาจารย์พูดตะกี้ที่บอกว่าท้องร่วงแล้วมันไม่ได้มันออกจากบ้านไม่ได้ฉุกเฉินกรณีที่ว่าน้ำเกลือแร่ที่สามารถทำเองในบ้านนี้ทำยังไงครับ
ใช่ค่ะ ค่ะอย่างง่ายๆเลยนะคะถ้าเราอยู่ที่บ้านแล้วไม่สามารถจะไปหาน้ำเกลือแร่ที่ไหนได้เนี่ยเราสามารถชงดื่มได้เองโดยสัดส่วนเนี่ยก็คือน้ำตาลนะคะน้ำตาลทรายที่เราใช้ปรุงอาหารเนี่ยค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะ2ช้อนโต๊ะแล้วก็เกลือแกงคือเกลือปรุงอาหารเนี่ยค่ะประมาณ1ช้อนชานะคะ น้ำตาล2ช้อนโต๊ะเกลือ1ช้อนชาแล้วก็น้ำ1ขวด ประมาณ750ซีซีถึง 1000 ซีซีได้ค่ะโดยสัดส่วนนี้ก็ถือว่าเป็นสัดส่วนที่ได้เกลือแร่ที่ชดเชยอาการท้องเสียได้เลย
ครับ หมายถึงน้ำนั้นเอาไปต้มเย็นแล้วแล้วก็เอามาละลาย
ใช่ค่ะต้ม ถูกต้องค่ะ
หรือว่าต้มทั้งน้ำตาลน้ำเกลือปนกันเลย
ได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะอาจารย์สามารถต้มได้ฆ่าเชื้อไปด้วย
เพราะว่าจะ ได้ฆ่าเชื้อทั้งในน้ำตาลด้วย
ถูกต้องค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็หลังจากนั้นก็ดื่มก็อาจจะเค็มปลาแรมปลาแรมนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะอร่อยค่ะสามารถแช่ตู้เย็นได้นะคะ
เติมกลิ่นเติมน้ำหวานอะไรไปได้หน่อยไหมครับ
ถ้าที่บ้านท่าน เติมได้นิดหน่อยนะคะอย่าเติมเยอะ
ครับ
เติมได้นิดหน่อย
ครับก็จะทำให้ผ
ทานได้ง่ายขึ้น
ู้ป่วยหรือ คนที่ท้องเสียนั้นรู้สึกมีรสชาติดีแล้วก็ดื่มแล้วก็จะทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นมา
ค่ะ ใช่ค่ะ
โรคต่อไปครับอาจารย์ครับ
โรคต่อไปที่เราพบกันบ่อยๆนะคะก็จะเป็นโรคฉี่หนูหรือโรคเลปโตสไปโรซิสนะคะ
ครับ
อาการเด่นของโรคนี้เนี่ยคนไข้จะมีอาการไข้สูงเฉียบพลันนะคะแล้วก็ ที่ปวดศีรษะมากแล้วก็บางคนถ้าเป็นมากเนี่ยจะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อบริเวณน่องบริเวณหลังอย่างรุนแรงโคนขาอย่างรุนแรงแล้วก็มีอาการตาแดงซึ่งเราคงไม่ควรจะปล่อยให้อาการเป็นมากขนาดนี้นะคะถ้าเราเจอว่ามีอาการไข้สูงเฉียบพลันปวดศีรษะมากเนี่ยก็ควรจะไปพบแพทย์ได้แล้วนะคะ
หมายถึงเอามือหลังมือมาแตะหน้าผากหรือจับตามตัวก็จะรู้ว่าสูงปี๊ดหรือว่ารู้จับแล้วมันเหมือนกับมากกว่าปกติมากๆ
ใช่ค่ะแล้วร้อน มากกว่าปกติมากแล้วก็ทานยาลดไข้แล้วก็ไม่ลงไข้จะไม่ลง
อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหนึ่ง
ข้อสังเกตอันนึงแล้วก็โรคที่โรคฉี่ค่ะ
คนนี้ต้องเป็นแผลอะไรก่อนไหมครับแล้วไปตามท้องไร่ท้องนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
บริเวณ ที่เราเจอนี่นะคะก็คือว่า คนไข้มักจะได้รับเชื้อจากบาดแผลที่ตัวเองมีอยู่แล้วแล้วก็ไปย่ำน้ำสกปรกหรือแหล่งน้ำที่
มีเชื้อ
เป็นน้ำมีเชื้อมีน้ำเสียไม่ว่าจะเป็นท้องนาไร่นาเองที่เราเคยเหยียบย่ำแล้วไม่เป็นเนี่ยนะคะ ก็บางชาวนาบางท่านคิดว่าอ้าวก็ทุกทีก็ย่ำไม่มีอะไรแต่ช่วงน้ำท่วมเนี่ยมันมีการน้ำไหลน้ำหลากมาจากที่อื่นบริเวณแหล่งอื่นก็จะมีเชื้อจากแหล่งอื่นๆซึ่ง
มาปนเปื้อน
มาปนเปื้อนแล้วแถมบริเวณที่หนูเขาเคยอยู่อาศัยเนี่ยเขาก็โดนน้ำท่วมไปด้วยเขาก็ถ่ายมูลถ่ายฉี่แหละลงในน้ำนะคะเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนเนี่ยจะลงนาเดิมๆที่ไม่เคยใส่รองเท้าบูทเนี่ยก็ควรจะใส่นะคะยิ่งถ้ามีบาดแผลอยู่ที่เท้าแล้วมีความจำเป็นที่ต้องลงนาเนี่ยต้องพันบาดแผลให้สนิทก่อนใส่รองเท้าบูท2ชั้นเลยยิ่งดีนะคะ
ครับเพราะฉะนั้นก็เริ่มจากที่มีแผลบริเวณตั้งแต่อาจจะตั้งแต่ใต้หัวเข่าลงไปที่เท้าแล้วก็ไปโดนกับบริเวณน้ำสกปรกซึ่งมีเชื้ออยู่
ค่ะ ค่ะ
ก็จะเกิดอาการเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ระมัดระวังด้วยนะครับคนในเมืองก็เป็นได้นะครับเพราะว่าน้ำท่วมในเมืองหนูก็ฉี่ออกมาได้เหมือนกัน
โดยเฉพาะบริเวณตลาดนะคะบริเวณตลาดที่จะมีแหล่ง
ครับ โรคต่อไปครับอาจารย์ครับ
โรคต่อไปนะคะจะเป็นโรคตาแดงที่เราจะพบกันมากนะคะตาแดงเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสที่อยู่ในน้ำสกปรกเนี่ยอาจจะกระเด็นเข้าตาได้ในกรณีนี้เนี่ยเรามักจะพบว่าตาเนี่ยจะแดงมากนะคะแล้วก็อาจจะไม่พบว่ามีขี้ตามากนักนะคะแต่ว่า กรณีที่มีเป็น น้ำสกปรกกระเด็นเข้าตาเนี่ยควรจะไปพบแพทย์นะคะเพื่อได้รับยานะคะ ได้รับยาแล้วก็ หากมีไข้หรือมีอะไรก็จะได้ดูกันให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับโรคถัดไปครับอาจารย์ครับ
โรคท็อปฮิตเลยนะคะที่ส่วนใหญ่จะเป็นกันเลยก็คือโรคของเชื้อรานะคะที่เกิดจากการย่ำน้ำไม่ว่าจะเป็นคนที่ไปช่วยเหลือนะคะคนน้ำท่วมหรือว่าตัวผู้ประสบภัยเองก็จะมีอาการติดเชื้อราตามง่ามมือง่ามเท้าต่างๆนะคะ
อันนี้ก็น่าสนใจนะแล้วรู้สึกว่ามันจะเป็นเรื้อรังด้วยไหมครับพวก
ค่ะ
ที่เป็นตามง่ามมือง่ามเท้า
เรา จะพบว่าเวลาคนไข้ที่เป็นติดเชื้อราเนี่ยมันจะมีอาการคันแดงนะคะถ้ากรณีที่เป็น ที่อับชื้นไม่มากหรือว่ายังย่ำน้ำมาไม่มากเนี่ยมีอาการแค่คันแดงอักเสบเพียงเล็กน้อยเนี่ยเราสามารถทาเพียงแค่สเตียรอยด์อ่อนๆเพื่อให้รักษาอาการคันแดงแล้วถ้าสามารถหายไปได้ภายใน1อาทิตย์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องทายาเชื้อราแต่โดยปกติถ้าเป็นฤดูที่น้ำท่วมแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเชื้อราก็มักจะต้องใช้เป็นยาทาเชื้อราแล้วก็เราจะพบปัญหาว่าคนไข้จะทายาได้ไม่ต่อเนื่องทำให้คนไข้กลับมาเป็นซ้ำซากอะค่ะ
ครับ ตะกี้อาจารย์พูดไปหลายโรคแล้วนะครับ ท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมคงจะได้ข้อมูลนะครับและก็เกิดความตระหนักที่จะระมัดระวังเกี่ยวกับโอกาส หรือความเสี่ยงที่ท่านจะมีโอกาสติดเชื้อต่างๆหรือเป็นโรคที่ท่านอาจารย์ผันสุได้พูดถึงนะครับอาจารย์ครับ กรณีของ โรคที่ว่าทั้งหมดเนี่ย ยังมีโรคอื่นๆอีกไหมครับมีไข้เลือดออกอีกใช่ไหมครับหรือพูดไปแล้วนะตะกี้
ไข้เลือดออกยังมีอีกโรคนึงนะคะไข้เลือดออกเนี่ยโดย
ครับ
80% ของยุงที่มากัดเนี่ยเป็นยุงบ้านนะคะ
อือฮึ
ถ้ากรณียุงบ้านเนี่ยก็ไม่ได้นำเรื่องโรคไข้เลือดออกแต่อาจจะเป็นโรคติดเชื้ออื่นนะคะเช่นโรคไข้สมองอักเสบก็ได้นะคะ
อืมอืมอืม
หรือว่าถ้าเป็นยุงลายนะคะก็จะเป็นโรคไข้เลือดออกนะคะกรณีแบบนี้อาการเริ่มต้นเนี่ยจะมีคนไข้จะมีไข้สูงนะคะและปวดศีรษะมากอาจจะมีถ้าในกรณีเด็กเนี่ยอาจจะมีคลื่นไส้อาเจียนได้ด้วยนะคะแล้วก็ไข้จะไม่ค่อยลง
อืม อืม
กรณีแบบนี้ควรจะอย่างน้อยเนี่ยควรจะไปพบแพทย์เพื่อที่จะสังเกตอาการแล้วก็ ในกรณีที่เป็นไข้เลือดออกเนี่ยอาจจะต้องชดเชยเกลือแร่โดยทาง หลอดเลือดดำค่ะ
อืมครับก็ถ้าดูจาก5โรคที่อาจารย์ได้พูดไปนะครับก็มีความเสี่ยงแล้วก็มีอันตรายพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่ากรณีจะเป็นคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องที่ต้องทำงานตลอดจนพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็มีความเสี่ยงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้รายการประตูมข.สู่ชุมชนก็ขออนุญาตที่จะเน้นย้ำแล้วก็ให้ท่านพี่น้องที่รับฟังรายการเราอยู่ได้ ตระหนักถึงความเสี่ยงหรือพิษภัยที่จะเกิดจาก โรคที่มากับน้ำท่วมอันได้แก่อุจจาระร่วงตาแดงเกิดเชื้อราแล้วก็โรคฉี่หนูตลอดจนไข้เลือดออกนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับในรอบรายละเอียดเราจะมาคุยกันถึงเรื่องโอกาสที่จะต้องกินยาหรือว่าจะต้องส่งโรงพยาบาลอันนี้จะเป็นรายละเอียดถัดไปนะครับเพื่อที่พี่น้องประชาชนจะได้ปฏิบัติตัวให้ถูกแล้วก็ ไม่เกิดอันตรายหรือเกิดความสูญเสียต่อไปนะครับสำหรับรายการในช่วงนี้ต้องขออนุญาตพักรายการสักครู่นะครับแล้วกลับมาพบกันในช่วงหลัง สวัสดีครับ
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังฟังรายการประตูมขสู่ชุมชน รายการสาระดีๆจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ท่านผู้ฟังสามารถแสดงความคิดเห็นต่อรายการได้ที่ศูนย์บริการวิชาการมหาวิทยาลัยขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ 043-348-983 หรือทาง Facebook ประตูมข.สู่ชุมชน และท่านผู้ฟังท่านใดมีข้อคิดเห็นที่โดนใจทีมงาน ทางเราก็มีของที่ระลึกส่งไปให้ค่ะ
ครับท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมครับรายการประตูมขสู่ชุมชน ในช่วงที่2ของเช้าวันนี้กลับมาพบท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับเรายังอยู่กับท่านวิทยากรคือ เภสัชกรหญิงผันสุชุมวรถายีจาก งานเภสัชกรรม โรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ ก่อนอื่น ช่วงแรกที่เราคุยกันไปนะครับเราพูดถึงโรคที่มากับภาวะน้ำท่วมขังหรือน้ำท่วมนะครับซึ่งได้แก่โรคอุจจาระร่วงตาแดงติดเชื้อราที่ผิวหนังโดยเฉพาะง่ามมือง่ามเท้า โรคฉี่หนูแล้วก็โรคไข้เลือดออกนะครับตอนนี้เรามาลงรายละเอียดกันนิดนึงถึง เรื่องยาที่จะใช้นะครับอันดับแรกผมไปที่เกี่ยวกับที่ผิวหนังก่อนนะครับเรื่องเชื้อราที่ติด กับผิวหนังบริเวณง่ามมือง่ามเท้าท่านอาจารย์จะแนะนำยังไงครับช่วงนี้
ค่ะกรณีที่เราประสบปัญหาน้ำท่วมนี่นะคะเราต้องเดินย่ำน้ำแล้วก็มักจะพบปัญหาของการติดเชื้อรานะคะแล้วก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องย่ำน้ำออกจากบ้านหรือไปทำงานหรือต้องเจอกับภาวะความชื้นอยู่เรื่อยๆเนี่ยก็อยากจะแนะนำยาหรือว่า วิธีการดูแลนะคะเป็นอย่างนี้ค่ะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะกรณีถ้าเป็นยาเนี่ย ถ้าเป็นบริเวณที่เป็นง่ามมือง่ามเท้าหรือ บริเวณที่จะต้องเจอน้ำบ่อยๆเนี่ยอยากจะแนะนำรูปแบบยาที่เป็นครีมเป็นออยเมนต์นะคะหรือเป็นขี้ผึ้งนะคะภาษาไทยเราเรียกว่าขี้ผึ้งเพราะลักษณะของขี้ผึ้งเนี่ยหนึ่งละจะช่วยป้องกันน้ำนะคะไม่ให้ความชื้นไปสัมผัสกับผิวหนังมากนะคะแล้วก็ตัวยาที่อยู่ในขี้ผึ้งเนี่ยสามารถจะเกาะติดผิวหนังเราได้นานนะคะแต่หากเป็นบริเวณแต่ข้อเสียของการใช้ขี้ผึ้งค่ะอาจารย์ธีระเราก็ทราบกันอยู่ว่ามันจะทำให้รู้สึกคนไข้รู้สึกเหนอะหนะไม่สบายตัว
ใช่มันเหนียวครับมันเหนียว
มันเหนียวนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะแต่ว่าถ้าบริเวณที่จะต้องย่ำน้ำเนี่ยเราก็ยังอยากแนะนำให้เป็นขี้ผึ้งนะคะ
ครับ
ยาในรูปแบบของขี้ผึ้งแต่ถ้าเป็นบริเวณผิวหนังส่วนอื่นที่ไม่ค่อยได้เจอความชื้นบ่อยนักเช่น ในร่มผ้านะคะ ตามนิ้วมือนะคะหรือว่าบริเวณอื่นๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้เป็นยารูปแบบครีมได้ก็จะลดความเหนอะหนะลงไปค่ะ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของการใช้ยา ทาเชื้อราเนี่ยสิ่งที่อยากที่จะเน้นก็คือว่าระยะเวลาในการทายาบางคนเห็นว่าเอ๊ะเราทายาไปแล้วมันหายแดงแล้วค่ะหายคันแล้วทาไปสักอาทิตย์หนึ่งหายแล้วเนี่ยก็เลยหยุดใช้ยานะอันนี้จะเป็นทำให้คนไข้เกิดปัญหาเป็นเชื้อราซ้ำซากนะคะระยะเวลาเนี่ยของการทายาเนี่ยก็จะต้องอยู่ที่ประมาณ
อืม
2-4 สัปดาห์แล้วแต่ลักษณะของการติดเชื้อราเราสังเกตง่ายๆค่ะเราทายาจนกว่าว่าผื่นแดงหรืออาการคันนั้นหายนะคะหายแล้วให้ทาต่ออีก2อาทิตย์นะคะก็จะทำให้การติดเชื้อราซ้ำซากเนี่ยเกิดน้อยลงนะคะ
อืม
แล้วก็การสังเกตดูแลแผลติดเชื้อราเนี่ยอีกอย่างนึงคือเวลาเราเจอน้ำหรือเจอความชื้นบ่อยๆกลับมาเข้าบ้านเนี่ยควรจะรีบล้างเท้าหรือล้างมือให้สะอาดล้างบริเวณที่ไปย่ำน้ำสกปรกนั้นให้สะอาดเลยนะคะแล้วก็เช็ดให้แห้งหลังจากนั้นเริ่มทายาแล้วก็อย่างน้อยทาทิ้งไว้ ในบริเวณนั้นโดยที่อย่าให้ไปโดนความชื้นอีกเนี่ยอย่างน้อยสัก1ชั่วโมงเพื่อให้ที่จะให้ยาได้ออกฤทธิ์
อืม ครับ
นะคะ ที่จะให้ยาได้ออกฤทธิ์แล้วก็ถ้ากรณีที่เป็นแผลเชื้อราแล้วเราทายาไป1อาทิตย์เราสังเกตดูว่าถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยนะคะแสดงว่าเชื้อราอันนั้นมันอาจจะไม่เหมาะสมกับยาที่เราเลือกใช้นะคะอาจจะต้องไปให้คุณหมอดูอีกทีนึงอาจจะต้องมียาฆ่าเชื้อแบคทีเรียร่วมด้วยหรือเปล่าเนี่ยนะคะอาจจะต้องดูตรงนั้นด้วยกรณีมีแผลฝีหนองเนี่ย ยาฆ่าเชื้อราเนี่ยไม่สามารถที่จะ ฆ่าเชื้อได้
อืมอืม
ต้องได้รับยาอย่างอื่นเพิ่มหรือมีความจำเป็นอาจจะต้องได้รับยาในรูปแบบของรับประทาน
อืม
ซึ่งการรับประทานยาเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่อยากให้อยู่ภายใต้การดูแลของแพทย์เพราะว่าในการรับประทานยาเชื้อราจะต้องทานต่อเนื่องอย่างน้อย1เดือนนะคะอาจารย์เพราะฉะนั้นถ้าคนไข้ที่มีภาวะโรคอย่างอื่นหรือว่ามียาอื่นที่ใช้ร่วมอาจจะมีผลต่อกันได้นะคะมีปฏิกิริยาต่อยาหรือเราเรียกกันว่ายาตีกันได้ค่ะ
ครับ ครับก็เป็นกรณีแรกนะครับสำหรับเชื้อรา หรือที่บางครั้งอาจจะบอกว่าน้ำกัดเท้านะครับในช่วงหน้าฝนหรือน้ำท่วมขังพวกนี้นะครับ ต่อไปเป็น กรณี ข้อควรระวังของการดูแล ไข้เลือดออกครับโรคไข้เลือดออก
ค่ะได้ค่ะในก่อนที่จะไปไข้เลือดออกนะคะขอฝากนิดนึงพอดีว่าวันนี้มีเรื่องของสมุนไพรมาฝากสำหรับเรื่องสมุนไพรสำหรับเรื่องโรคเชื้อรานะคะ
อือฮึ
มีสมุนไพรที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยในคนไข้เบาหวานก็ใช้ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็เลยเห็นว่าน่าจะนำมาฝากคือเรื่องของขมิ้นชันขมิ้นผงนะคะเดี๋ยวนี้ก็หาซื้อได้ง่ายด้วยขมิ้นชันขมิ้นผงเนี่ยสามารถเอามาโรยแผลเชื้อราได้นะคะ
อืม อืม
เช่นคนไข้เบาหวานก็สามารถนำมาใช้ได้แล้วก็ถ้าบ้านไหนมีทานมังคุดนะคะแล้วเอาเปลือกมังคุดเนี่ยไปตากแห้งนะคะเอาเปลือกมังคุดแห้งเนี่ยมาฝนกับน้ำปูนใส
อืม
ให้ข้นๆแล้วเอามาป้ายบริเวณที่เป็นง่ามมือง่ามเท้านะคะที่เป็นเชื้อราเนี่ยก็จะสามารถ ชดเชยของการใช้ยาฝรั่งได้
อืม
ค่ะแต่ระยะเวลาก็นานเหมือนกันทานานเหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
อะค่ะงั้นก็กลับมาที่เรื่องโรคไข้เลือดออกนะคะ ไข้เลือดออกเนี่ย เราจะพบว่าทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่คนสูงอายุก็สามารถเป็นได้แต่ที่เรากลัวเนี่ยมักจะพบว่าปัญหาในเด็กเล็กนะคะปัญหาในเด็กเล็กหรือไม่นานมานี้ก็มีเด็กวัยรุ่นด้วยระดับนักศึกษาที่เสียชีวิตไปจากไข้เลือดออกนะคะถ้าเรากรณีที่ สงสัยว่าจะเป็นไข้เลือดออกเนี่ยนะคะ ไข้ลักษณะของไข้ก็คือไข้สูงถ้าเป็นในเด็กเล็กเราสามารถให้ ช่วงแรกเราสามารถให้พาราเซตามอลไปก่อนได้ค่ะอาจารย์แล้วก็เช็ดตัวร่วมด้วยสังเกตดูว่าทานยาแล้วไข้ลงได้ไหมเด็กมีอาการซึมไหมนะคะ
อืม
ระหว่างนั้นน่ะถ้าช่วงมีไข้เนี่ยนะคะแนะนำว่าในเด็กเล็กควรจะให้น้ำเกลือแร่ชดเชยไปเลย
อืม
เพราะการอาการมีไข้ทำให้มีการเผาผลาญเยอะนะคะเด็กอาจจะขาด
อืม
เกลือแร่แร่ธาตุเพราะฉะนั้นการให้แร่ธาตุในคนไข้ที่มีไข้เนี่ยก็จะทำให้อาการไข้หายได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ
ครับ
ดื่มน้ำให้มากนะคะอาจารย์แล้วก็ถ้าให้ยาลดไข้แล้วนะคะให้ยาลดไข้แล้วเช็ดตัวแล้ว เพิ่มน้ำเกลือแร่ให้คนไข้แล้วเนี่ยไม่มีอาการซึมไม่มีอาการ เด็กทานได้เนี่ยไม่มีปัญหาไม่มีอาการไข้ไม่มีอาการไข้สูงขึ้นมาใหม่ไม่มีอาการอาเจียนเนี่ยก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะเพราะว่าถึงมาโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็จะมีการเฝ้าสังเกตเฉยๆนะคะ อยากจะฝากไว้นิดนึงสำหรับเรื่องไข้เลือดออกว่า คนไข้บางคนหรือคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองบางคนเนี่ยเคยใช้ยาที่มีตัวยาลดไข้แรงๆเช่นแอสไพรินหรือว่าไอบูโปรเฟนเนี่ยขอเลยว่าถ้ากรณีที่เรายังสงสัยเรื่องไข้เลือดออกเนี่ยไม่ควรใช้ยาแรงๆใช้แค่พาราเซตามอลกับน้ำเกลือแร่ก็น่าจะเพียงพอค่ะ
อืม ครับเพราะฉะนั้น ยาที่ไปซื้อมาก็ดูข้างฉลากให้ชัดเจนว่ามันปนด้วยพาราเซตามอลหรือไอบูโปรเฟนหรือแอสไพรินนะครับเพื่อที่จะได้ ไม่เกิดความเสี่ยงที่จะเกิดอะไรนะครับเม็ดเลือดแดงแตกหรืออะไรต่อไปนะครับทีนี้ถ้าพอไข้มันไม่ลงนี่เราจะต้องส่งคนไข้มาโรงพยาบาลเลยไหมครับ
ค่ะ จะเป็น ถ้ากรณีไข้ไม่ลงเนี่ยนะคะแล้วก็เด็กเนี่ยมีอาการอาเจียนทานไม่ได้
อืมฮึ
ทานทางปากไม่ได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นอาการที่สมควรที่จะต้องมาโรงพยาบาลพบแพทย์เพราะการที่มาพบแพทย์นี่มีความต่างยังไงกับการดูแลที่บ้านก็คือการมาพบแพทย์เนี่ยมาที่โรงพยาบาลอย่างน้อยเนี่ยมันมีการเจาะเลือดดูค่าเม็ดเลือดว่ามีการแตกหรือยัง
ครับ อืม
2เนี่ยเด็กกรณีที่เด็กทานไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะชดเชยน้ำเกลือแร่ให้เพียงพอกับการเป็นไข้โดยการให้ทาง
อืม น้ำเกลือ
หลอดเลือดดำให้น้ำเกลือทางหลอดเลือดดำ
อืมครับ
นะคะ
ครับสำหรับไข้เลือดออกท่านผู้ฟังก็คงจะได้ข้อสรุปนะครับกรณีก็คือระวังอย่าไปใช้ยาที่มีพวกแอสไพรินหรือไอบูโปรเฟนซึ่งเป็นยาลดไข้ที่มีคุณ ที่มีความอะไรนะครับฤทธิ์
ความเสี่ยง
มีความเสี่ยงนะครับต่อไปครับต่อไปเป็นเรื่องของโรค
ค่ะ ฉี่หนู
ฉี่หนูนะครับเชิญครับ
ค่ะ กรณีโรคฉี่หนูเนี่ยคนไข้หรือว่า ประชาชนทั่วไปอาจจะดูแลตัวเองได้ไม่ดีนะคะเพราะว่า กรณีโรคของฉี่หนูเนี่ยจำเป็นที่จะต้องได้รับการวินิจฉัยอย่างรวดเร็วแล้วก็ได้รับยาฆ่าเชื้ออย่างทันเวลานะคะเพราะฉะนั้นให้สังเกตอาการว่าถ้ามีอาการปวดศีรษะมีไข้สูงปวดศีรษะมากนะคะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะคะตาแดงให้รีบมาพบแพทย์เลยดีกว่านะคะเพื่อที่จะรับการวินิจฉัยที่ถูกต้องแล้วก็ได้รับยาอย่างทันท่วงทีค่ะ แล้วก็ โรคสุดท้ายนะคะอาจารย์โรคตาแดง
ครับ ครับ
ค่ะตาแดงในช่วงของหน้าฝนน้ำท่วมเนี่ยก็จะเป็นโรคตาแดงที่มักเกิดจากเชื้อไวรัสนะคะเมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วว่าหลักการของการรักษาเรื่องโรคตาแดงเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือไม่แพร่เชื้อ ยิ่งอยู่ในบ้านเดียวกันเนี่ยนะคะของใช้เช่นผ้าเช็ดตัวนะผ้าเช็ดมือเอ่ยนะคะหรือว่าการล้างมือ ก็เป็นสิ่งสำคัญมากที่จะ
แล้วคนที่เป็นอยู่แล้วต้องปิดตาไหมครับ
กรณีที่เป็นอยู่แล้วเนี่ยแล้วสามารถหาภาพมาปิดตาได้ควรจะปิดตาค่ะอาจารย์
ใช่ไหมครับเพราะว่าโอกาสที่มือจะไป
ค่ะ ไปสัมผัสจาก
สัมผัสแล้วก็มาแพร่ให้คนอื่น
ใช่ค่ะแล้วก็อาจจะจากเป็นตาข้างเดียวกลายเป็นตาสองข้างนะคะ
ใช่ใช่ใช่หรือไปเช็ดผ้าเช็ดตัวหรือผ้าเช็ดหน้าอันเดียวกันก็จะมีโอกาสแพร่ไปในคนในครอบครัวด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็ เรามักจะแนะนำว่าเราไม่ให้ใช้ผ้าในการเช็ดตานะคะในกรณีที่เป็นโรคตาแดงเนี่ยมักจะอยากให้ใช้เป็น
กอส
ก๊อซก็ได้หรือสำลี
ครับ
สเตอไรล์ฆ่าเชื้อเนี่ยถ้ากรณีคันตาหรืออยากจะสัมผัสตาเนี่ยเอาสำลีหรือก๊อซเนี่ย เช็ดตาจับสัมผัสตาแล้วก็ทิ้งลงในขยะที่มีฝาปิดสนิทนะคะแล้วก็ล้างมือหลังสัมผัสตาทุกครั้งให้ล้างมือให้สะอาดนะคะ
ครับ รายการประตูมข.สู่ชุมชนวันนี้นะครับได้พาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมารู้โรคและยาในการที่จะดูแลระหว่างที่มันเกิดภาวะน้ำท่วมขังหรือน้ำท่วมนะครับซึ่งได้แก่โรคอุจจาระร่วงตาแดง การติดเชื้อราหรือแบคทีเรียที่ผิวหนัง โรคฉี่หนูแล้วก็ โรคไข้เลือดออกนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตว่าเป็นเรื่องที่ดีมากและก็น่าจะทันเหตุการณ์อยู่นะครับที่ผู้ฟังและท่านผู้ชมจะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับอาจารย์ครับรายละเอียดก็มีเยอะนะครับแล้วก็
ไข้เลือดออกค่ะ
การพูดของเราก็ท่านผู้ฟังที่บ้านก็อาจจะจับได้ไม่ทั้งหมดเผื่อท่านเหล่านั้นมี ความประสงค์ที่จะโทรศัพท์เข้ามาถามอาจารย์พอจะบอกเบอร์โทรศัพท์สำหรับงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลศรีนครินทร์ได้ไหมครับ
ปัญหา ค่ะ ค่ะในงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะจะมีหน่วยบริการตอบข้อมูลทางยานะคะหรือโรคบางโรคที่เป็นโรคเบื้องต้นนะคะสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 04 363 711 นะคะ 043 363 711 และ 363 054 ค่ะ
ครับอาจารย์ครับขออีกสักรอบครับช้าๆนิดนึง
ค่ะเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับงานเภสัชกรรม 043 363 711 043 363 054 ค่ะ
ครับก็เป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านพี่น้องประชาชนหรือผู้ที่ฟังรายการ FM 103 ของเรานะครับที่จะได้มีโอกาสต้องการรายละเอียดมากขึ้นก็สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ดังกล่าวนะครับสำหรับรายการประตูมข.สู่ชุมชนในวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรนะครับเภสัชกรหญิงหันสุชุมวรถายีจากงานเภสัชกรรมโรงพยาบาลศรีนครินทร์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นอย่างสูงนะครับ แล้วก็หากท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมมีโอกาสที่จะเข้ามามหาวิทยาลัยหรือสนใจที่จะต้องการ
ค่ะ
ติชมรายการก็สามารถกระทำได้นะครับสำหรับ รายการนี้เพื่อประชาชนจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขออนุญาตลาท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมไปก่อนนะครับขอบคุณท่านวิทยากรและสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ